นิทานเรื่องลิงแสนซนกับไร่แอปเปิล การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเสียงนกร้องเจ้ยแจ้ว มีลิงน้อยแสนซนตัวหนึ่งชื่อว่ามิก้า มิก้าเป็นลิงน้อยที่ชอบเล่นซนและสำรวจสิ่งต่างๆในป่าตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการปีนต้นไม้สูงๆ กระโดดข้ามลำธารเล็กๆ หรือแม้แต่การเล่นกับสัตว์อื่นๆ วันหนึ่งขณะที่มิก้ากำลังเล่นซ่อนหากับเบลล่าอยู่ในป่า มิก้าได้กลิ่นหอมหวานของแอปเปิลลอยมาตามลม โอ้ นั่นมันกลิ่นแอปเปิลนี่นา เบลล่าบินตามมิก้าไปจนกระทั่งทั้งสองเห็นไร่แอปเปิลของทอมมี่ที่มีต้นแอปเปิลออกผลสุกงอมอยู่เต็มต้น แอปเปิลลูกใหญ่สีแดงสดห้อยระย้าล่อใจมิก้าเหลือเกินมิก้าเริ่มมองหาทางเข้าไปในไร่ ทันใดนั้นเองแม็กหมาเฝ้าสวนก็เห่าเสียงดัง ห้องห้องห้องใครอยู่ตรงนั้น มิก้าและเบลล่าหลบไปหลังกำแพงไม้พลางกระซิบกัน เราต้องหาทางเข้าไปเอาแอปเปิลโดยที่ไม่ให้แม็กเห็น มิก้ากระซิบเบลล่ายักหน้าพร้อมทำหน้าที่เป็นสอดแนมบินดูสถานการณ์รอบๆ พวกเขาใช้เวลาไม่นานในการหาทางเข้าไร่ทางด้านหลังผ่านพุ่มไม้และต้นหญ้าสูง พอมาถึงต้นแอปเปิลมิก้ารีบปีนขึ้นไปคว้าแอปเปิลลูกใหญ่แต่ในขณะที่กำลังจะกัดกินแอปเปิลทอมมี่เจ้าของไร่ก็เดินเข้ามา เฮ้ นั่นใครกัน ทอมมี่ตะโกนมิก้ารีบวิ่งหนีไปทางเดิมอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังถือแอปเปิลติดมือไปด้วย เบลล่าบินตามไปติดๆขณะที่ทอมมี่ยืนงงและหันไปดูแม็กที่กำลังเห่าหมุนไปรอบๆด้วยความสับสน เมื่อมาถึงป่ามิก้ากับเบลล่าหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ มิก้าหัวเราะร่าอย่างสนุกสนาน เห็นไหมเบลล่าเราได้แอปเปิลมากินแล้ว แต่เบลล่ากลับมองมิก้าด้วยความไม่สบายใจ มิก้าเราไม่ควรทำแบบนี้นะ เราเอาแอปเปิลของทอมมี่มาโดยไม่ได้ขออนุญาต มันไม่ถูกต้องเลย มิก้าเริ่มรู้สึกผิด ฉันไม่คิดเลยเบลล่า ฉันแค่คิดว่ามันสนุกที่จะได้แอปเปิลมากิน มิก้าพูดเบาๆ เราควรเอาแอปเปิลกลับไปคืนให้ทอมมี่นะ เบลล่าแนะนำ แล้วก็ขอโทษเขาด้วยเขาอาจจะยอมให้อภัยเรา มิก้าคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า เธอพูดถูกเบลล่าเราควรทำสิ่งที่ถูกต้อง ในตอนเย็นนั้นมิก้าและเบลล่ากลับไปที่ไร่แอปเปิลอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขาไม่ได้แอบเข้าไป พวกเขาไปหาทอมมี่และพูดด้วยความจริงใจ คุณทอมมี่ขอโทษครับ ที่ผมเอาแอปเปิลของคุณมา โดยไม่ได้ขออนุญาตผมจะเอามาคืนและสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ทอมมี่มองมิก้าและยิ้ม ฉันดีใจที่เธอเข้าใจสิ่งที่ถูกต้อง ในอนาคตถ้าอยากได้แอปเปิลก็บอกฉันได้ฉันยินดีแบ่งให้ทุกคน หลังจากวันนั้นมิก้าและเบลล่าก็กลับมาเป็นเพื่อนสนิทกับทอมมี่และแม็กอีกครั้ง ทุกครั้งที่พวกเขามาที่ไร่แอปเปิล ทอมมี่มักจะต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้มและแอปเปิลสดใหม่จากต้นที่หวานกรอบและอร่อย แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่มิก้าและเบลล่ากำลังช่วยทอมมี่เก็บแอปเปิลอยู่ ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นมาอย่างกระทันหัน ลมพัดแรงจนต้นแอปเปิลหลายต้นโยกไปมาน่ากลัว แม็กเห่าเสียงดังพยายามเรียกให้ทุกคนรีบเข้าบ้าน รีบเข้ามาเร็ว พายุมาแล้ว ทอมมี่รีบตะโกนบอกทุกคน เข้าไปในบ้านกันเถอะพายุนี้ไม่ธรรมดา มิก้าและเบลล่ารีบวิ่งเข้าไปในบ้าน พร้อมทอมมี่และแม็ก ในขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในบ้านฟังเสียงลมพัดและฝนตกกระหน่ำเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องทำให้มิก้ารู้สึกกลัว โอ้เบลล่าฉันไม่เคยเห็นพายุที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย เบลล่าพยักหน้า ใช่มันน่ากลัวจริงๆ แต่เราอยู่กับทอมมี่และแม็กพวกเขาจะดูแลเราเอง พายุโหมกระหน่ำอยู่หลายชั่วโมงก่อนที่จะค่อยๆเบาลงในที่สุดเมื่อฝนหยุดตกและลมสงบลง ทอมมี่ก็ออกไปสำรวจรอบๆไร่เพื่อดูความเสียหาย โอ้ ไม่นะ เขาร้องออกมา เมื่อเห็นว่าต้นแอปเปิลหลายต้นหักโค่นลงมาและผลแอปเปิลหล่นกระจายเต็มพื้น มิก้าและเบลล่ารีบออกไปช่วยทอมมี่เก็บผลแอปเปิลที่หล่นอยู่บนพื้น เราเสียแอปเปิลไปเยอะเลยนะทอมมี่ มิก้าพูดด้วยความเสียใจ ทอมมี่พยักหน้า ใช่แต่เรายังมีบางต้นที่รอดอยู่และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเราทุกคนปลอดภัย มิก้าและเบลล่าช่วยทอมมี่เก็บแอปเปิลที่เหลืออยู่บนต้นที่ยังไม่ล้ม แม็กก็ช่วยเห่ากระตุ้นให้ทุกคนทำงานอย่างกระตือรือร้น พวกเราจะช่วยกันฟื้นฟูไร่แอปเปิลให้กลับมาเหมือนเดิมแน่นอน หลายวันผ่านไปมิก้าเบลล่าทอมมี่และแม็กช่วยกันปลูกต้นแอปเปิลใหม่ และดูแลต้นที่รอดอยู่จนมันกลับมาเจริญเติบโตได้อีกครั้ง พวกเขาทำงานอย่างหนักและไม่เคยย่อท้อ เมื่อเวลาผ่านไปไร่แอปเปิลก็กลับมาสดชื่นและสวยงามกว่าเดิม มิก้ามองไร่แอปเปิลที่ฟื้นตัวขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอยู่ด้วยกัน และช่วยเหลือกันในเวลาที่ยากลำบาก ทอมมี่พยักหน้า ใช่แล้วมิก้าพวกเราเป็นทีมที่ดีและไร่นี้ก็จะเป็นที่ของเราทุกคนเสมอ มิก้าเบลล่าทอมมี่และแม็กหัวเราะและยิ้มให้กัน ขณะที่พวกเขานั่งพักใต้ต้นแอปเปิลใหญ่ ที่พวกเขาปลูกด้วยกัน พวกเขารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ คติสอนใจ การทำสิ่งที่ถูกต้องจะนำมาซึ่งมิตรภาพและความสุขที่ยั่งยืน การร่วมมือกันในเวลาที่ยากลำบาก จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ